ปลัดอำเภอสะเดาค่ะก็ได้นำอส.ตั้งด่านตรวจค้นจับกุมกองทัพมดเช่นกันค่ะเพื่อจับใบกระท่อมกว่า 380 กิโลกรัม ปลัดอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะก็นำกำลังเจ้าหน้าที่อส.ตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนถนนสายบ้านทุ่งใหญ่หมู่ 10 ตำบลปาดังเมซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นเส้นทางระหว่างแนวริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียกับบ้านทุ่งใหญ่ได้มีรถยนต์กระบะ 4 ประตูติดหลังคาไฟเบอร์ยี่ห้อมิตซูบิชิสีดำทะเบียนยหญิงกไก่ 9206 กรุงเทพมหานครขับโดยนายทวีศักดิ์บุญศาสตร์อายุ 31 ปีซึ่งเป็นชาวปาดังเบซาอยู่ที่บ้านเลขที่ 21 ถนนเทศบาล 8 ซอย 4 ตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ขับรถผ่านมาจึงส่งสัญญาณให้หยุดค่ะแต่นายทวีศักดิ์ไม่ยอมหยุดรถเจ้าหน้าที่อส.อีกชุดที่ดักรออยู่ข้างหน้าได้ใช้ราวเหล็กตะปูเรือใบดักขวางถนนไว้ทำให้ยางรถยนต์กระบะด้านหน้าข้างขวาค่ะฉีกขาดเมื่อรถวิ่งไปได้เพียง 50 เมตรนายทวีศักดิ์จึงได้หยุดรถ แต่ก็ได้วิ่งหลบหนีไปเข้าไปในป่าสวนยางพาราค่ะแต่เจ้าหน้าที่อส.สามารถติดตามจับกุมตัวไว้ได้ จากการตรวจสอบค้นพบใบกระท่อมสดภายในรถด้านหลังคนขับและในกระบะหลังคาไฟเบอร์รวมทั้งสิ้น 380 กิโลกรัม เบื้องต้นจากการสอบถามนายทวีศักดิ์ยอมรับค่ะว่าไปรับใบกระท่อมสดจากบางแอไม่ทราบชื่อจริงในราคากิโลกรัมละ 280 บาทและจะนำไปส่งขายให้ลูกค้าที่อำเภอหาดใหญ่ 2 รายในราคากิโลกรัมละ 400 บาทโดยทำมาแล้วหลายครั้ง ส่วนเงินค่าใบกระท่อมสดภรรยาซึ่งเป็นผู้จัดการค่ะจะโอนผ่านบัญชีให้บางแอจึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมใบกระท่อมและรถยนต์ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปะดังเบซาดำเนินคดีตามกฎหมายและจะติดตามบางแอเพื่อสอบสวนขยายผลและดำเนินคดีต่อไป